เนย
หรือ น้องเนยรักโลก
เลอะเลอะ
แต่เป็นสาวน้อยสวยสดใส
ว้าย
น่ารักคิวอย่าเหยียดเพื่อนอย่างนั้นฉันเห็นในสายตาเป็นสาวน้อยสดใสเข้ามาปีหนึ่งเฟรชชี่
ครับ
ลูกคุณหนูแต่พยายามที่จะพิสูจน์ตัวเอง
อืม อืม
ให้รู้ว่าหนูก็สามารถ ติดดินได้เหมือนกัน
ครับ
นะคะ เดี๋ยวก็จะไปรู้กันว่าสุดท้ายใครจะไปอยู่กับใคร
อ่าแล้วเพลงที่เนยได้รับ สำหรับละครเวทีชุดนี้นะครับคือเพลงนี้ครับ
ต่อไปนี้นะ จะไม่อยู่เลย ถ้าหากมันทำให้เธอต้องกลุ้มใจ
นี่
ต่อไปนี้นะ
อย่าขำไปเพราะมันต้องเรียนวิธีร้องใหม่ด้วยนะ
จะไม่วุ่นวายจะไม่มารบกวนหัวใจ
โอ้โห
ไม่มาให้เห็นเลย
ครับเพลงนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรเกี่ยวกับละครเวทีชุดนี้นะครับอันนี้ผมไม่ทราบแล้วก็ศิลปินที่ร้องคือนิโคลเทริโอ แล้วก็เป็นศิลปินที่ผมก็ไม่รู้ข้อมูลอะไร
เขาจะยิงตัวเองทำไมนะ
นางยิงตัวเองทำไมก็ไม่รู้เราอุตส่าห์จะแบบว่ามา
เราจะปล่อยผ่าน
ทำเฉยๆนางนางยิงใส่ตัวเอง
ไม่พี่อีกเยอะเท่าทีนะ
เออ
งานเป้านิ่งงานเป้านิ่ง
อ่ะ ทบทวน character สุดท้ายนั้นชื่อน้องเนยรักโลกโดย V สิบเอ็ด น้ำได้เพลงที่ชื่อว่าต่อไปนี้นะของ